แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ คัมแบค พร้อมเสิร์ฟความอร่อยไม่พัก ห้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้ สายกินเตรียมตัวให้พร้อม กับมหกรรมความอร่อยสุดยิ่งใหญ่ แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ กลับมาตอกย้ำความเป็นเทศกาลอาหารที่ครองใจแฟนๆช่องสาม ด้วยความอลังการของร้านเด็ดเลิศรสจากทั่วประเทศที่คัดสรรโดยสามรายการดังอย่างผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว แซ่บพาซ่าและมาวินฟินเฟอร์ตั้งแต่ร้านสตรีทฟู้ดของขึ้นชื่อประจำจังหวัดไปจนถึงร้านดังระดับมิชลินสตาร์มากกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า ห้าร้อย เมนูทั้งคาวหวานมาครบพร้อมให้ทุกท่าน ลิ้มรสความอร่อยได้ทุกวันในที่เดียว รับประกันงานนี้อิ่มหนำสำราญและได้ของติดไม้ติดมือกลับไปทานอย่างอร็ดอร่อยแน่นอน เสริมทับด้วยความบันเทิงและกิจกรรมสนุกๆภายในงานที่ช่องสามนำเหล่านักแสดงพิธีกรชื่อดังมาให้แฟนๆได้กระทบไหล่กันอย่างใกล้ชิด เริ่มต้นด้วยวันที่ ห้า มีนาคม เวลา สิบห้า นาฬิกาเปิดงานด้วยสองนักแสดงดังอย่างอุ้มอิสยากองทัพพีคจากละคร แม่เลี้ยง ต่อด้วยวันเสาร์ที่ แปด มีนาคมเวลา สิบสอง นาฬิกาคู่หนุ่มสาวจากทุ่งบางกะปิเพื่อนคณินและเดนิสเจลิวชาควงคู่กันมาพูดคุยกับแฟนๆขณะที่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาพบกับยูโดทันทัศน์และพริกขิงสุริยเรศจากละคร อีบัวกับไอ้ขวัญ ปิดท้ายวันอาทิตย์ที่วันที่ เก้า มีนาคม เวลา สิบสอง นาฬิกาคุณเผือก ป๊อบทัชธร ควงคู่มากับลำเจียก เรนเดียปริศยา และเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาคุณหลวงพลนวัฒน์พร้อมกับแม่แฟงจอยรินลณีจากละคร คุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์มาพบปะแฟนๆกันอย่างพร้อมหน้า สายกินเตรียมตัวให้พร้อม แจ๋วแซ่บเฟ่อร์กลับมาแล้ว เสิร์ฟความอร่อยกับ หนึ่งร้อย ร้านค้ากว่า ห้าร้อย เมนูจัดเต็ม ห้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้คัดสรรร้านเด็ด จัดเต็มยิ่งกว่าเดิม การันตีโดย สาม รายการดังผู้หญิงยกกำลังแจ๋ว แซ่บพาซ่า มาวินฟินเฟอร์ พร้อมทัพนักแสดงจากช่อง สาม ที่จะมาร่วมสร้างความฟิน แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ รวมสายกินมาฟินร้านเด็ด เพลินเพลินกับบรรยากาศสุดแจ๋ว พร้อมร้านอาหารสุดแซ่บครบทุกรสกว่า เจ็ดสิบสี่ ร้าน และฟินแบบเฟอร์กับกองทัพดาราช่องสามพบกับการรวมร้านอาหารเด็ดมาให้ฟินสุดๆคัดมาจากรายการอาหารชื่อดังจากช่องสามและเพจดังอย่างผู้หญิงยกกำลังแซ่บพาซ่ามาวินฟินเฟอร์สุดยอดเซอร์ไพรส์จากนักแสดงช่องสามวันพุธที่วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบกับนักแสดงจากคุณได้ไปต่อจูเนียร์กาดบันฟลุกพงศพัฒน์บ้านนคุณแฟรงกี้วีระในกิจกรรมพิธีเปิดงานแจ๋วแซ่บเฟอร์เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป วันเสาร์ที่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกาเป็นต้นไปพบกับนักแสดงจากมาตาลดา ริววชิรวิทย์ อแมนดาออบ เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไปพบกับนักแสดงจากดุจอัปสรและใจพิสุทธิ์ ติตะชยัน วันอาทิตย์ที่วันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปพบกับนักแสดงจากใจพิสุทธิ์ เทศไมรอน อุ้มอิสยา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปพบกับนักแสดงจากดุจอัปสรและพรชีวัน กองทัพพีเซนสุภโพห้ามพลาดกับที่สุดของมหกรรมความอร่อย แจ๋วแซ่บเฟ่อร์ พบกันในวันที่ ห้าถึงสิบเอ็ด มีนาคมนี้ณลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกตเตรียมปักหมุดความอร่อยกันได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวัง